โรงเรียนบ้านยาง เครือข่ายรัตนบุรี 3 ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลยางสว่าง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีนักเรียนทั้งหมด 172 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา 14 คน ภายใต้การบริหารของนายทองคูณ นามสว่าง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านยาง โรงเรียนบ้านยางได้ดำเนินงานตามแผนการดำเนินงานดังนี้ 1. กลุ่มบริหารวิชาการ ได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี หลักสูตร และกลยุทธ์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมไปถึง Best Practice ด้านการบริหารสถานศึกษา 2. กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน และสร้างขวัญกำลังใจให้แก่คณะครูในโรงเรียน 3. กลุ่มบริหารงบประมาณ มีการนิเทศติดตามการทำทะเบียนเงินอุดหนุน การจัดซื้อจัดจ้าง และการใช้งบประมาณที่ถูกต้อง โปร่งใส ตรวจสอบได้ 4. กลุ่มบริหารทั่วไป มีการปรับปรุงพัฒนาบริบทภายในโรงเรียน ห้องเรียนให้สะอาดถูกสุขลักษณะ ร่มรื่น น่าอยู่ น่าเรียน เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ภายใต้คำว่า โรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนบ้านยางได้สนองนโยบายทางการศึกษาของนายทวีสิทธิ์ มั่นจิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 1. สร้างโอกาส นักเรียนคือสิ่งแรกที่ครูต้องนึกถึง การได้เห็นนักเรียนเจริญเติบโต มีความสุขในการเรียน ประสบความสำเร็จในชีวิต นับเป็นความสุข และสร้างรอยยิ้มให้กับครูทุกคนที่นี่ สิ่งสำคัญที่ครูจะต้องมีคือ ความเข้าใจ ความเอาใจใส่ เพราะเด็กสมัยนี้ไม่เหมือนกับเด็กสมัยก่อน ซึ่งเด็กส่วนใหญ่พ่อแม่มีอาชีพรับจ้าง และอยู่กับตายาย จึงไม่ค่อยมีโอกาสมากนัก จึงต้องเป็นหน้าที่ของครูที่ต้องสนใจและเอาใจใส่ เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมแสดงศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่ รวมไปถึงการสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนตั้งแต่ก้าวเข้าสู่โรงเรียน โดยจัดให้ครูเวรประจำวันรับ คัดกรองนักเรียนในตอนเช้า พร้อมทั้งดูแลความปลอดภัยของนักเรียน ตลอดจนถึงเวลาเลิกเรียน 2. สร้างคุณภาพ โรงเรียนบ้านยางจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้ผู้เรียนได้ค้นคว้า ลงมือปฏิบัติ และแก้ปัญหาด้วยตนเอง เน้นทักษะการอ่านออกเขียนได้ ตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ ใน 8 กลุ่มสาระแบ่งเป็น หลักสูตรปฐมวัย และหลักสูตรขั้นพื้นฐาน เน้นนักเรียนเป็นศูนย์กลาง เพื่อการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เหมาะสม และสอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศสืบไป 3. สร้างคุณธรรม คุณธรรมเปรียบเสมือนการพัฒนาคุณภาพจิตใจที่มีอิทธิพลต่อความประพฤติของคน ที่ควรแก่การยึดถือ ปฏิบัติ เพื่อสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข โรงเรียนบ้านยางได้ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นการพัฒนาคุณภาพ ให้เป็นบุคคลที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอย่างต่อเนื่อง สามารถคิดเป็นแก้ปัญหาได้ ตลอดจนเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล และมีจิตใจเป็นกลาง ด้านการสร้างเสริมสุขภาวะและโภชนาการนักเรียน โรงเรียนบ้านยางได้รับคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 2 ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบโภชนาการระดับจังหวัด เน้นสุขลักษณะ คุณค่าทางอาหาร มีการบริหารจัดการระบบอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ไทยสคูลลันช์ สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนได้ นอกจากนี้ยังมีการทดสอบสมรรถภาพทางกายนักเรียนเป็นประจำ เพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการ และส่งเสริมสุขภาวะที่ดีตามสุขบัญญัติที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนบ้านยางได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ มีการติดตามผล วัดผล ประเมินผล และรายงานผลการจัดการเรียนการสอนทุกสัปดาห์
เบาปูเรา เดอะแบ็ค บีเดอะบอ บีเปิดบานาน่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ผมชื่อเด็กชายปวริศชัยครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูผัดกะเพรา ทะเลครับ จะลงไป
นักเรียนโรงเรียนบ้านยาง ได้รับการพัฒนาทั้งคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีวินัย ซื่อสัตย์ สุจริต อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข